ที่พูดถึงเรื่อง ธรรมะ ว่าฆราวาสแสดงธรรม ทั้งหลายคนเว้าธรรมะ ส่วนมากจะเว้าเรื่องพระเฮ็ดผิดวินัย ถ้าเว้าเรื่องพระเฮ็ดผิดวินัยแล้วมันสิคือรู้สึกว่าตัวเองนั่นรักษาศาสนาได้ดีกว่าเก่งกว่าข่มเหงพระได้ ว่ากูนี่เก่งเด้ไปจังซั่นเด้เฮามาซ่อมเบิ่งผู้ใดปากขึ้นก็คอยแต่จะจับผิดภิกษุเด้ จับผิดภิกษุสงฆ์อันนั้นเป็นอาบัติอันนี้เป็นอาบัตินะอาบัติหาพ่อหาแม่มึงบ่สู้บ่รู้จักว่าอันใดเป็นฐานะบ่เป็นฐานะบ่ อะฐานะกับฐานะมันคนละอย่างกันเจ้าของบ่ได้อยู่ในฐานะที่มาปรับอาบัติได้ นะท่านบอกว่า ปากขึ้นน่ะอย่าเก่งกว่าเพิ่นโลดเด้ เออบ่รู้จักฮอดอะฐานะ แต่คอยแต่จับผิดนั่นแหละ <coughs> เจ้าของเองคือบ่จับผิดเจ้าของบุเนี่ยสิเป็นจังซั่นเด้ ถ้าเว้าขึ้นฮู้โลดอันเรื่องวินัยเอออันนั้นอาบัติอันนี้บ่บัติเด้ เออนั่นแหละว่าจักฮอดฐานะของเจ้าของนั่นเด้อ สิ่งที่ควรและบ่ควรนั่นแหละอะฐานะเป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในเหมาะสมกับ เพศของตนเองเด้ ซ่อมเบิ่งเป็นซั่นนั่นแหละอัตตาตัวตนความยิ่งใหญ่ที่เข้าใจว่าตัวเองรู้รู้ยิ่งกว่าเขา จังซั่น <coughs> บ่แม่นความรู้เด้อพวกเจ้าเอ๋ย ทั้งหลายแล้วนั่นอย่าไปฟังเด้เออ ยังหาอยู่หากินหายังไปหาทำการทำงานอยู่นั่นน่ะเออเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอยู่เดี๋ยวก็ผิดกันแย่งที่ดินที่ดอนกันแย่งทรัพย์สมบัติกันฆ่ากันอยู่นั่นน่ะเออแต่ว่าเว้าธรรมะขึ้นรู้กว่าพระโลดดีบ่ธรรมดาเด้ รู้กว่าโลดอันนี้เป็นอาบัติอันนี้โลกวัชชะวะเออ มีแต่สติผู้อื่นเด้พวกนี้ทะละห่วงผู้อื่นเหลือเกินห่วง เออ แต่ว่าเฮาว่าหนทางแห่งฆราวาสเป็นหนทางที่คับแคบไม่คับแคบหรอกว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ ถ้าว่าอยากสบายให้มาบวชว่าซั่นกูเห็นติดคุกอยู่นั่นเท่าใดแสนเท่าใดล้าน พระอีหลีในทะเบียน สองแสน กว่านึงเด้อบ่ได้หลายเด้ ภิกษุนักบวชทั้งหลายมีในทะเบียน สองแสน กว่าพวกติดคุกเท่าใดล้าน นั่นแหละจังซั่นแล้ว เป็นจังซั่นถ้าอยากเด่นอยากดังกะ พวกใดสิแสดงธรรมะเด่นอยากดังกะทำลายพระหลายๆเอาดังเนาะ เป็นจังซั่นเด้ เที่ยวไปปรับอาบัติผู้นั้นไปปรับอันนี้อันนั้นควรอันนี้บ่ควรไปตำหนิที่เตือนโลกวัชชะนั่นชะนี่นั่นแหละดังแบบนั้น <coughs> ถึงสั้นถ้าบ่เรื่องธรรมะขึ้นถ้าบ่เกี่ยวกับพระบ่มีจักคนเด้ แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอันนั้นควรอันนี้ไม่ควรโลกวัชชะ เออเป็นอาบัติมั่งเป็นนั่นนี่มั่งหลายอย่างเด้แต่ว่าตัวเองคันบ่มาบวชเข้ามาลองเบิ่งนะเป็นซี่ จึงบอกว่าถ้าบ่มีภิกษุนักบวชสืบศาสนาบวชไว้นะบ่มีทางเออว่าพระธรรมคำสอนสิคงไว้มาสืบเท่าปานนี้บ่มีทางเลย เออเห็นว่าขึ้นแสดงธรรมเบิ่งแหน่ถ้าบ่บอกเรื่องพระโลดแน่เออต้องอาศัยเกาะเด้หรือเหยียบหัวพระภิกษุนักบวชไปดิ จังดัง เป็นจังซั่น ถ้าบ่มีพวกภิกษุทั้งหลายสืบรักษา พุทธสถานสถานธรรมอันเรา แต่ละหม่องแต่ละหม่องไว้บ่มีทางก็สิอยู่ได้ เออแต่เป็นฆราวาสบรรลุอรหันต์ตายมื้อนั้นแหละ แต่ว่าผู้เพิ่นบวชมาแท้ๆก็ยังหายากอยู่เออยังยังสิมาเถียงเรื่องเพิ่นเป็นอรหันต์อยู่ก็มี